World Society Network Society Society.
เห็นข้อความสายนี้นี่ต้องแหล่งใต้แล้วนะคะคุณโจ้สงขลาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะได้ข่าวว่าตอนนี้ทางภาคใต้ฝนตกหลายพื้นที่เลยนะสงขลาเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้อากาศร้อนครับผม
ร้อนซะแล้วนะคะแล้วชอบไหมอากาศร้อนเนี่ย
ก็ชอบน้อยหน่อยเหมือนกัน
ค่ะ จริงๆหน้าหนาวนะช่วงนี้นะคะแต่ทางใต้ไม่ค่อยหนาวอยู่แล้วอะเนาะ ค่ะ
ส่วนใหญ่จะหนาวทางภาคเหนือ
ใช่ค่ะแล้ววันนี้คุณโจ้อยากฟังเพลงอะไรคะ
จากฟังเพลงน่ารักหาของจิ้งหรีดขาว
ไม่ได้พูดเพลงนี้ก็ต้องพูดให้เป็นแสลงเหมือนที่เขาพูดกันปัจจุบันสิคะอีกทีสิเพลงอะไรนะ
น่ารักหัก
<laughs> น่ารักอ่ะนะน่ารักอ่ะต้องพูดอย่างนี้สิคะอีกทีสิ
ไม่พอดีผมพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
อ๋อนี่แหละสำเนียงแบบนี้น่ารักอ่ะนะคะจะมอบให้ใครบ้าง
ก็ขอมอบกับพี่น้องชาวบ้านมาเฮยและก็ชาวหมู่หนึ่งตำบลป่าชิงและก็ชาวคณะทุกคน
ได้ค่ะ
และก็ขอมอบกับพี่กิ้วที่ทำงานอยู่ที่แขวงการทางจังหวัดตรัง
อืมครบแล้วนะ
และก็ ขอให้กับแฟนเพลงของ ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทุกคน
ค่ะคราวนี้ครบถ้วนแน่นอนเลยนะ
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะคุณโจ้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น่ารักอ่ะ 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 ก็แสนดีละซะจนอย่างนั้นอย่างเงี้ยไม่ให้ฉันน่ารักได้ยังไง บัวไม่ช้ำน้ำไม่กระชอกน่ารักออกบอกแบบไม่อายอะขออันไหนอะก็ได้อันนั้นนะไม่เคยจะอันละสรรหามาให้คนอื่นคบเราอ้อนเอาร่ำไปสู่คนเนี้ยไม่ได้ น่ารักอ่ะ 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 เข้าผาไปซื้อมือถือให้แบล็คเบอรี่รุ่นใหม่โดยไม่เกี่ยงราคา 3GG เน็ตไอโมบายไอพอด ทุกอย่างสุดยอดยอดสุดซื้อสดนะ ซื้อเงินสดเงินสด ดีโฟนอินโฟนสมาร์ทโฟนไอโฟนเขาบอกให้คนน่ะเอาไปให้หมดโน้ตบุ๊กของทันยุคทันเทรนสิ่งในจำเป็นให้เฟ้นไปให้หมดค้าไปค้าโทรค้าชั่วโมงบีบีไม่ต้อง worry ให้ ATM ไว้กดนะ น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ หนูรักพี่น่ารักอ่ะ หนูรักพี่ เขาพาไปกินอาหารชั้นยอดที่ MK Hot Pot ซูมิชาบูชิ กินจนเรอ เสื้อผ้าให้ซื้อแต่แบรนด์ดีๆ G Hot Pot B A to Z Dapper Mini Cooper รถ Perfect เล็กจิ้วเขาบอกชิวๆซื้อไว้ให้ขับเล่นนะ จัดหนักนะ น่ารักอ่ะ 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 ก็แสนดีและไม่มีใครเหมือนจึงมอบใจให้เจือนอาจิจะจิจา เกิดใหม่สัก50-60 ชาติคงไม่มีวาดเยี่ยงนี้ดอกนะ สัญญาต่อหน้าพระพรหมจะกลมเกลียวเกลียวกลมไม่เลิกลมร่างลา คู่อื่นหมื่นพันล้านคู่ดีไม่ดีไม่รู้แต่คู่หนู น่ารักอ่ะ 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 ก็แสนดีและไม่มีใครเหมือนจึงมอบใจให้เจือนอาจิจะจิจา เกิดใหม่สัก50-60 ชาติคงไม่มีวาดเยี่ยงนี้ดอกนะ สัญญาต่อหน้าพระพรหมจะกลมเกลียวเกลียวกลมไม่เลิกลมร่างลา คู่อื่นหมื่นพันล้านคู่ดีไม่ดีไม่รู้แต่คู่หนู น่ารักอ่ะ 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 น่ารักอ่ะ
เห็นด้วยจริงๆเลยนะเสียงแบบนี้เนี่ยน่ารักอ่ะน่ารักษาให้หายขาดจริงๆเลยนะจิ้งหรีดขาววงเทวันนะคะเพลงนี้น่ารักสนุกสนานจริงๆค่ะน้องสมทรงก็บอกว่าฝากบอกพี่ทุเรียนด้วยว่าคานน้องสมทรงอ่ะตอกเสาเข็มเอาไว้20 เมตรขึ้นมาแล้วลงไม่ได้นะคะแต่ไม่ใช่ไม่ให้ลงเพราะว่าหนูไม่ได้ทำบันไดขาลงมีแต่ขาขึ้นทุกวันนี้ยังเอาตัวไม่รอดเลยนะคะค่ะใครที่สนใจจะขึ้นไปอยู่บนคานกับน้องสมทรงนะคะบอกไว้ก่อนว่าไม่มีบันไดลงนะขึ้นได้อย่างเดียวสวัสดีวันศุกร์หันษานะจ๊ะน้องเล็กหยุด2วันคิดถึงคิดถึงฟังอยู่ฟังอยู่ happy happy จากพี่สิริวัลเขตราชบุรณะนะคะเดี๋ยววันอาทิตย์ก็มาเจอกันแล้วค่ะทุ่มครึ่งนะคะมาพร้อมๆกับดีเจน้องหน่องวิชัยสมจิตนะคะจากน้องน้อยเอกชัยสวัสดีงามๆตรงเป่าตังพี่เล็ก นะแล้วก็ชาวเน็ตเวิร์กทุกคนจงรวยด้วยนะคะคุณนะเนี่ยคำทักทายเกี่ยวกับเป๋าตังเนี่ยนะคะมีข้อความทักทายมาจากคุณชานรงค์ขอฟังเพลงที่พี่เล็กส่งให้ทุกเพลงครับนะคะข้อความจากคุณน้อยสาแก้วบอกว่าอยากเจอตัวเป็นๆไม่รู้จะหวานเหมือนเสียงหรือเปล่าขอเพลงอกหักเพราะรักเมียนะคะตัวเป็นๆไม่หวานเลยนะจาก NJ ด้วยนะคะบอกพี่เล็กครับพูดถึงคำรักพี่เล็กรู้ไหมว่าการบอกรักในวันไหนถึงจะดีที่สุด วันไหนอะคะซึ่งผมคิดว่าวันที่ดีที่สุดในการบอกรักคือบอกรักในวันที่เขายังอยู่อ๋อค่ะขอบคุณมากค่ะ <laughs> มีข้อความจากน้องแต่บรรพตบอกพี่เล็กคนขี้เหงาทุกรายแหละ หมายถึงอะไรเจ้าชู้เหรอคะหรือว่าทุกคนขี้เหงา น้องแต่ขี้เหงาได้ไหมเจ้าชู้หรือเปล่าจากคนบึงกาฬค่ะขอเพลงพี่ไหมไทยเข้ามานะ ส่งคำอวยพรมาด้วยสวยวันสวยคืนนะคะแล้วก็มีข้อความจากน้องไผ่รอยเอสนะคะบอกว่าฟังทุกวันไม่ขอเพลงแค่มาทักนะคะแค่มาทักเฉยๆนะขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็จากคุณยุพินสระบุรีด้วยขอบคุณนะที่เป็นกำลังใจให้ถึงหนูถูกพ่อของลูกทิ้งแต่หนูก็มีลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเป็นเพื่อนนะคะดีใจมากๆนะคะที่ได้เป็นเพื่อนกับหลายต่อหลายคนคุณวิราชบุรีคนอ่อนไหวกำลังใจสำคัญที่สุดจากพี่ก้อยเหรอพี่ก้อยใช่ไหมคะสวัสดีน้องกล้วยพี่ก้อยชอบมุกกาแฟซองโตครับน้องกล้วยบอกอะไรคะ <laughs> น้องกล้วยว่าไงคะมุกกาแฟซองโต ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะทุกข้อความนะคะปิดท้ายกันด้วยเพลงสนุกๆน่ารักน่ารักอีกเพลงหนึ่ง งานจาก ชื่ออะไรนะเบียร์ภัคพัฒน์ใช่ไหมคะกับเพลงที่ชื่อว่ามารักกันค่ะ อาทิตย์เจอกันทุ่มครึ่งนะคะแล้วก็วันจันทร์ 10 โมงเช้าถึงเที่ยงเหมือนเดิม
เป็นหนุ่มหน้าใสหัวใจไรแฟนยังแหลงทองแดงร่องแง่งถึงใจไม่เคยคิดคอดหมดทั้งหัวใจถ้าแม่ดูได้ว่าจริงใจรับรองเป็นหนุ่มหน้าใสรักใครรักจริงไม่ทอด